ดูปลาดูปลาดูปลาก่อน
ปลายักษ์ ปลายักษ์ แม่ลิงช่วยปลายักษ์ แม่ลิงช่วยปลายักษ์แล้ว แม่ขา แม่ แม่ขา
ขา
แม่ขา แม่ แม่ขา
ขา
ไปนี้ ด้วย แม่มันคือ ให้ไปให้ไปให้ไปเออเก่ง
ตอนนี้นะครับหุ่นละครเล็กนะครับได้ลงไปขอบคุณนะครับ แขกผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมไว้อาลัยนะครับ ในงาน พระราชเพลิงศพนะครับครั้งนี้นะครับแล้วลงไปนะครับเพื่อให้ทุกท่านนะครับได้เห็นนะครับว่าหุ่นละครเล็กนี่ เหมือนมีชีวิตจริงนะครับแล้วได้ให้ทุกท่านได้เห็นลวดลายนะครับในเครื่องพัตตาภรณ์ต่างๆนะครับเพราะหุ่นหนึ่งตัวนะครับเปรียบเสมือนต้องใช้ช่างประมาณ10หมู่นะครับจะมีช่าง ปั้นช่างปักช่างวาดนะครับแล้วก็จะมีงานเกี่ยวกับงานแกะไม้ด้วยครับเพราะว่ามือหุ่นจะเป็นไม้นะครับ อีกอย่างนึงก็มีการแปะเปเปอร์มาเช่หรือว่าการแปะกระดาษนะครับเพราะว่าโครงตัวหุ่นละครเล็กนี่จะเป็นกระดาษนะครับ เราได้ให้ทุกท่านได้เห็น เบาเบาเสียงเล่นกับเขาเลย เอาหุ่นออกบอกเขา